สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับนี่อยู่ผมอาจารย์ต่อผู้สร้างศาสตร์บุรพเทวาศาสตร์แห่งการพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตหยิบเอาคำถามหนึ่งที่มีท่านหนึ่งถามเข้ามาหยิบยกขึ้นมาครับเพราะผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลย ท่านหนึ่งนั้นถามมาว่าหากวันนี้อาชีพที่ทำไม่เหมาะกับพื้นดวงหรือมันไม่ดีตามพื้นดวงชะตากำเนิดเนี่ยทำอย่างไรดี คำถามนี้คิดทุกท่านคงอยากจะทราบเอาละครับเราไปติดตามฟังในคลิปนี้กันครับ ทุกท่านครับสำหรับคำถามว่า หากอาชีพ ไม่ดีตามพื้นดวงชะตากำเนิดไม่ดีหรือไม่เหมาะตามพื้นชะตากำเนิดทำอย่างไร ผมขออนุญาตเรียนแบบนี้ก่อนเท้าความก่อน เราทุกคนครับจะมีดาวที่ดีและไม่ดีในพื้นชะตามีอาชีพที่ทำแล้วมันเจิดจรัสรุ่งเรืองและอาชีพที่ทำแล้วต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความอุตสาหะอดทนมากกว่าคนอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยมีอยู่เหมือนกัน และจะบอกว่า จากที่ผมมีประสบการณ์ในการที่จะดูดวงชะตาพยากรณ์ดวงชะตาของหลายๆท่านมาเนี่ยพบว่าบางคนเนี่ยต้องบอกเกิดมามีบุญจริงๆนะ ทำได้ทุกอาชีพเลยแล้วก็ดีดีเกือบทั้งหมดบางอาชีพคือหลายอาชีพในดวงชะตาของเขาคือรุ่งเรืองมากคือทำจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ส่วนบางท่านบางคนเนี่ย พิจารณาจากดวงแล้วเนี่ยดาวทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยกลับต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความเพียรเป็นอย่างมากหนักเหนื่อยทั้งชีวิต เรื่องแบบนี้ เรียนทุกท่านแบบนี้ก่อนว่าฟังแล้วอย่าหมดกำลังใจฟังแล้วอย่าเชื่อทั้งหมดนะ ฟังแล้วอยากให้ท่านนั้นพิจารณาแล้วลองดูว่ามันใช้ประโยชน์ได้ไหมมันจริงหรือไม่จริง อย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดเนอะเดี๋ยวท่านไปดูดวงกับใครแล้วไปถูกเขาหลอกมามันจะเดือดร้อนเนอะเดี๋ยวเขาผมเน้นเลยนะว่าประเด็นแรกก่อนจะพูดนะว่ามันต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ไม่มีพิธีกรรมหรือวิธีการอะไรที่เป็นการเสริมดวงที่มันจะแก้ได้ตลอดไปและไม่ต้องไปใช้เงินมากในการแก้ไขผมเน้นแบบนี้ถ้าท่านไปเจอหมอดูอะไรก็ตามเนี่ยบอกท่านว่าต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้ต้องทำพิธีแบบนั้นแบบนี้ที่มันยิ่งใหญ่ใหญ่โตเนี่ยเพื่อไปแก้พื้นชะตาเพื่อทำให้อาชีพมันรุ่งเรืองจำไว้นะครับว่าเขากำลังหลอกท่านอยู่ ผมเน้นแบบนี้เนาะซึ่งถ้าท่านใดเคยรับคำพยากรณ์จากผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนาะ สังเกตไหมว่าผมให้ท่านไปแก้เอาเองบอกวิธีการให้ไม่เคยต้องมารับเรียกรับเงินหรืออะไรเลย เพราะนี่มันกำลังพูดตามหลักวิชาอยู่ผมคุยกับทุกท่านแบบนี้ว่า ทุกท่านครับ หากวันนี้เนี่ย เรามี ดาวบางดาวเนี่ยที่ไปเกี่ยวกับอาชีพที่ทำในปัจจุบัน แล้วปรากฏว่าดาวดวงนี้มันไม่สุกสกาวมันไม่สวยงามมันพลังเอาตรงคือไม่มีพลัง หรือมันมีปัญหาอุปสรรคเยอะในการทำงานเนี่ยอาชีพนั้นเรียนกันเลยว่าไม่ควรทำไม่ควรทำเพราะอะไร เพราะทำแล้วเนี่ยมันไม่รุ่งเท่าที่ควร ทำแล้วท่านต้องใช้ความอดทนความเพียรต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น บางคนเนี่ย ถ้าเราเทียบถึงเปอร์เซ็นต์นะใช้แรง 50% สามารถสำเร็จได้อย่างมากมาย ท่านใช้แรงเต็มร้อยแล้วยังสำเร็จไม่เท่าเขาที่ใช้แค่ 50% เพราะดาวมันไม่เท่ากัน งั้นผมเรียนแบบนี้ว่าถ้าสมมุติว่าท่านกำลังทำอาชีพที่ไม่เหมาะกับพื้นดวงอยู่สมมติไปดูดวงกับใครมา สิ่งที่ท่านจะทำได้เนี่ยประเด็นแรกก่อนนะถ้าทำได้นะ เปลี่ยนเป็นอาชีพที่ดีตามพื้นดวงครับ อันนี้ประเด็นแรก แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ ซึ่งหลายท่านทำมานานแล้วเช่นอย่างผมเนี่ยโอ้โหอายุเยอะแล้ว ไม่ควรเปลี่ยนอาชีพแล้ว ดังนั้นทำอย่างไร 2. ดูดาวที่ดีในพื้นดวงของท่าน และดาวนั้นเนี่ยมาส่งเสริมหนุนเสริมอาชีพที่ทำอยู่ได้อย่างไร อ่ะผมกำลังเน้นนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านเป็นคนที่ค้าขายอยู่ แต่ปรากฏว่าดาวศุกร์ในดวงในพื้นชะตากำเนิดมันไม่ดี เพราะอะไรดาวศุกร์คือเรื่องของการค้าขายเรื่องของการเงิน ดาวศุกร์ไม่ดี แต่ท่านมีดาวพุธดี สมมุติ ดาวพุธคือการเจรจาการสื่อสาร การประสานงาน การโฆษณาการประชาสัมพันธ์นั้นท่านต้องหนักในการพูด หนักในการใช้วาทศิลป์ หนักในการเขียนเพราะดาวพุธคือการเขียนก็ได้ ในการสื่อสารนะครับ ใช้ในการเขียนอะไรที่มันสร้างภาพลักษณ์ของสินค้าของท่าน ใช้ความเป็นคนกลางแบบดาวพุธแทนที่ท่านจะสต็อกของไว้เยอะๆ ท่านใช้เป็น pre-order แทนท่านโฆษณา อันนี้เป็นตัวอย่างที่ถ้าเกิดดาวพุธท่านสวยและดาวศุกร์ท่านไม่สวย จงใช้ดาวพุธให้เป็นพลังให้ดาวศุกร์มันสำเร็จ ใช้พลังจากดาวพุธเนี่ยแม้อาชีพมันจะค้าขายเหมือนเดิมเนี่ย ใช้การโฆษณาใช้การพูด ใช้การเป็นคนกลาง ใช้การที่เป็น pre-order แทน เพราะว่าพุธแปลว่าสัญญาก็ได้นะครับ อย่าไปใช้เป็นการโอ้ต้องมาสต็อกของไว้เยอะๆ แบบนี้ไม่เห็นด้วย งั้นต้องใช้อะไรที่มันตรงกับพุธ ถ้าท่านบอกว่าดาวพุธไม่สวยอะ ดาวศุกร์ไม่ดีดาวพุธก็กลางๆ หรือไม่ได้มีพลังมากหรือไม่สวยเหมือนกันทำยังไงดี ดาวอะไรดีหาให้เจอดาวเช่นดาวพฤหัสดี ดาวพฤหัสดีคืออะไรครับพฤหัสคือความรู้คือสติปัญญาที่มันเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับการศึกษาวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาดังนั้นเนี่ยท่านก็ต้องดูแล้วว่าหากวันนี้ค้าขายแล้วไม่ดีต้องจับเอาความองค์ความรู้มาใช้และอาจจะต้องไปหาหลักทางการตลาดมาใช้ หลักในวิชาบริหารมาใช้ หรือถ้าทำได้ถ้ามีความรู้เชิงวิชาการนะครับ ทำวิจัยตลาด อาจจะไม่ต้องทำวิจัยขนาดโอ้ทำออกมาเป็นเล่มเหมือนท่าน present งานในมหาวิทยาลัยหรือ present งานกับบริษัทใหญ่ๆไม่จำเป็นทำวิจัยในแบบของท่านเนี่ยเอาไว้ท่านสามารถหาข้อมูลความจริงได้ว่าวันนี้กลุ่มลูกค้าที่เป็น target group เนี่ยต้องการอะไรและอะไรที่มันไปตอบ need ของเขา เนาะไปตอบ pain point ของเขาอะไรที่มันเป็นจุดที่เขาเจ็บปวดสินค้าเราไปแก้ไขได้อย่างไรอันเนี้ยเอาความรู้เข้ามาจับเลย แล้วมันจะทำให้หลายอย่างนั้นดีขึ้นได้ หรือในทางกลับกันบางท่านบอกว่าวันนี้ทำงานที่เกี่ยวกับเอกสารทำงานที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ทำงานที่เกี่ยวกับการพูดดาวพุธดันไม่ดีดาวพุธเสียทำอย่างไรหนึ่งครับก็อย่าพูดเยอะ ดาวพุธเสียอย่าพูดเยอะ สองพูดแล้วก่อนจะพูดเนี่ยคิดไตร่ตรองก่อนพยายามฝึกใช้วาทศิลป์ดูที่ดาวอะไรดีถ้าบอกว่าเฮ้ย ดาวศุกร์ดีอันนี้สลับกันบ้างมันดาวศุกร์ดี งั้น คำพูดของท่านเนี่ยมันต้องเป็นการเจรจาที่ไพเราะอ่อนหวานเพราะว่าศุกร์คือการเจรจาแบบอ่อนหวาน ไม่ใช่วาทศิลป์เป็นการอ่อนหวานจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดพูดตามตำราคือต้องเจรจาแบบมีเสน่ห์ด้วยเสน่ห์แบบดึงดูด ให้คนหลงไหลในเสน่ห์ ก็ต้องใช้แบบนี้แทนหรือต้องใช้การแต่งตัวแบบศุกร์เข้ามาเสริมแทนถ้าดาวศุกร์ท่านสวยเช่นใช้เครื่องประดับที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแต่งตัวที่มันเป็นแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วอย่าพูดอะไรเยอะพูดทีมันต้องหวานหน่อยพูดทีมันต้องมีแบบเป็นมัทุรสวาจาฟังแล้วรู้สึกว่ามันน่าฟังต้องแบบเนี้ยมาใช้ในการที่จะทำงานตรงจุดนั้นอันนี้ผมยกตัวอย่างครับดังนั้นเนี่ยวิธีที่2พูดมายาวเลย หากดาวประจำอาชีพท่านไม่ดีเนี่ยแล้วท่านเปลี่ยนไม่ได้ให้หาดาวที่เด่นในชีวิตท่านและเข้ามาเสริมอันนี้คืออีกวิธีหนึ่ง วิธีที่3ถ้าบอกว่าดาวที่เกี่ยวกับอาชีพที่ทำอยู่ปัจจุบันนั้นไม่สวยไม่ดีทำอย่างไรที่เป็นดาวตามพื้นชะตาไม่พูดถึงดาวจรนะไม่ดีทำอย่างไร ท่านต้องใช้ความอดทนการวางแผนและการกระทำที่ใช้ความพยายามมากกว่าคนทั่วไป ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะคิดว่าจะพูดในเรื่องของ น่าจะเป็นเรื่องไม่แน่ใจว่าเรื่องเลขไม่ดีหรือสักอย่างนะเคยพูดแล้วจำไม่ได้นะครับเคยพูดไปแล้วแหละในคลิปเก่าๆว่า หากวันนี้ดาวท่านไม่สวยท่านต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเช่นถ้าบางท่านรับราชการ เนอะแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยไม่สวย งั้นคนเป็นข้าราชการมานานเนี่ยรับราชการมานานเนี่ยจะลาออกเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่อง มิงั้นท่านก็ต้องเสียหลายๆอย่างต้องไปเริ่มสร้างใหม่บำนาญก็ไม่ได้เพราะอยู่ไม่ถึงอายุที่ครบรับบำนาญงั้นทำอย่างไรล่ะ อย่างที่เรียนไปแล้วว่าสิ่งที่หนุนเสริมเอาดาวที่ดีมาเสริมเนี่ยบอกเฮ้ยวันนี้ไม่รู้เลยว่าดาวที่ดีคืออะไรเพราะว่าไม่ได้ไปดูดวงกับใครดังนั้นสิ่งที่ต้องทำครับ ท่านต้องวางแผนเยอะกว่า ท่านต้องอดทนกว่า ท่านต้องอะไรครับต้องใช้ระยะเวลาที่มากกว่า ดังนั้นถ้าเกิดคนทั่วไปเขาก็ทำแล้วจบไปภารกิจเสร็จไปท่านจะต้องเปลี่ยนและท่านต้องคิดแผนทำอย่างไรให้งานนี้มันเร็วกว่าลดขั้นตอนมันอย่างไรทำอย่างไรที่ทำแล้วผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชารู้ถึงผลงานที่ทำต้องหัด present หัดนำเสนอ ต้องทำอะไรที่มากกว่าคนทั่วไปเขาทำแล้วจบเขานิ่งท่านต้องรอบคอบกว่าในงานทำงานมีการสร้างระบบขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่าเฮ้ยงานนี้ฉันทำแล้วอะไรเป็นอย่างไรอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังหรือถ้าเกิดพูดถึงคนค้าขายคนค้าขายแล้วดาวศุกร์ไม่สวยเนี่ย ท่านก็ต้องพยายามครับสำรวจตลาดให้มากขึ้นอดทนให้มากขึ้นใช้การรอบคอบในการลงทุนให้มากขึ้นแสวงหาลูกค้าให้มากขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างของท่านใดที่พื้นดวงแล้วดาวเหล่านั้นที่เกี่ยวกับอาชีพเนี่ยไม่ดีนี่ผมแนะนำไว้3วิธี1คือเปลี่ยนอาชีพถ้าเปลี่ยนไม่ได้2คืออะไรครับนำพลังหรือทำจุดเด่นของดาวที่มีพลังในชีวิตมาเสริม3คือต้องใช้ความอดทนการวางแผนการกระทำที่มากกว่าคนทั่วไปที่ดาวเขาดีในเรื่องนั้นๆและวิธีที่4หาอาชีพเสริม ที่เอาดาวเด่นๆนะมาใช้อันนี้เป็นวิธีที่ผมไม่ได้แนะนำตั้งแต่ต้นเพราะอะไร เพราะเมื่อวันหนึ่งจุดหนึ่งครับ ถ้าท่านทำ2อาชีพแต่ตำแหน่งท่านกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาชีพหลักมันจะเสีย ผมกำลังพูดจริงๆแบบนี้ผมเห็นหลายคนนะที่จับปลาหลายมือเนี่ยทำ2อาชีพ3อาชีพไม่ใช่ไม่แนะนำผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยควรมีอาชีพที่2อาชีพที่3รองไว้ แต่อย่าลืมว่าอย่าทำให้อาชีพหลักมันเสียบริหารจัดการเรื่องเวลาในการทำงานให้ได้หลายท่านเนี่ยไปเน้นแต่อาชีพรองจนอาชีพหลักเนี่ยมันเสียหายและทำให้ดาวท่านที่ไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งเสียไปอีกอันนี้ผมจะแนะนำไว้เป็นวิธีสุดท้ายวิธีสุดท้ายคือมีอาชีพรองครับที่เอาดาวดีมาทำแต่ท่านต้องบริหารจัดการเรื่องเวลาและอย่าให้งานหลักเสียเพราะว่าอย่าลืมถ้างานหลักดาวท่านดีอ่ะท่านมีอาชีพที่2อาชีพที่3ได้แต่งานหลักท่านดาวไม่ดีถ้ามีอาชีพที่2อาชีพที่3ท่านไปทุ่มกับอาชีพที่มันดีกว่าเนี่ย และอย่าลืมนะว่าทุกอาชีพต้องใช้เวลาในการเติบโตไม่มีทางแม้ว่าดาวจะดีนะไม่มีทางจะสำเร็จหรือร่ำรวยได้รวดเร็วจนมาแทนอาชีพหลักที่ท่านสร้างมานานทำมานานแล้วอันนี้ผมเน้นแล้วก็ฝากไว้ครับหวังว่าจะได้ประโยชน์ขอดูเวลาก่อนนะว่าใช้เวลามัน10นาทีแล้วล่ะนะครับ10นาทีครึ่งแล้วใช้เวลาพอสมควรดังนั้นเนี่ยหวังจะได้ประโยชน์เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปกับคุยกันต่อครับสวัสดีครับ